สวัสดีครับวันนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่เขียวน้อย เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงแล้วนะครับเพิ่นเสี่ยงได้เลขตัวใดนะครับ หรือเพิ่นฝันแบบใดก็ลองไปติดตามความฝันแม่เขียวน้อยแล้วก็เลขเสี่ยงเพิ่นนะครับเพิ่นเอาตัวใดไปเสี่ยงก็ไปติดตามกันด่วนๆเลยครับ อ่ะสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้ะ
อาแม่ตุ้ยพ่อลูกได้เด้อพี่น้องนะครับก็ได้มานำอยู่มื้อนี้
ได้ยิน ได้ยินเสียงแล้ว
อ่าได้ยินเสียงแล้วเนาะนะครับ
เอฟ ซี ว่าให้หายเร็วๆเป็น
เออ
นั่นแหล้ว
กำลังใจจ้าจ้าแล้วก็เมนเต็มข้างล่าง
เอฟซี ว่าอั่น ให้ไปเขียวเสียงเรียกให้ในเด้อซั่นอืม เพราะว่าอั่นเพิ่นให้มา สองสองเก้าเนาะแล้วก็หลานเขียนให้สองเก้าอีก
จ้ะ แม่น หลาน
เลยว่า ให้เพิ่นเสี่ยงให้แหน่ก็เลยเว้ากันว่าให้เสี่ยงก็เสี่ยงให้ได้ ปูได้ปลาได้กบคือเก่าเด้อเอ้ยซั่น
จ้ะ
อืมมันต้อง เข้าใจง่ายเนาะว่า
แม่น
เรียกเข้าไปจะเข้าวองสินะ
จ้ะ
พอ เอฟ ซี หลายคนก็ทักมากำลังสินอนก็โทรมาได้ว่าหมอรวย จะบอกไม่ไม่เขียวเสี่ยงให้บ่ซั่นนะ ก็เลยมาตั้งแต่ก็เลยมาตามเด้อแนวนี้เนาะ
เขามักเสี่ยง
เอาก่อนอื่นก่อนใดก็สิ เว้าเรื่องอันพี่น้องเพิ่น ลงคะแนนให้เนาะเพิ่นมีอัน มาเยี่ยมมายามนะครับก็สิมี เอฟ ซี คุณซองดาว นะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี คุณสมใจศรีมันตะนะครับ ให้มีเขียวเนาะนะครับ คุณพัชรีนะครับสามคุณพัชรีนะครับ คุณ ปานิชเนาะนะครับ นี่แหละคือคนที่มีน้ำจิตน้ำใจมอบคะแนนให้มีเขียวเนาะนะครับ
จ้ะ
เอาเลยก็เป็นตัวแทนมาส่งมอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เอานะครับ ก็เป็นคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยคะแนนเนาะนะครับ
จ้ะ
นู่นอ้าวครับมันนี้ก็เลย
งวดนี้ให้ เอฟซี
สาธุ
ถึงคักๆเนาะได้
งวดนี้ให้ถูก คักคักเด้อจ้ะ ให้ได้กลับคืนไปหลักแสนหลักล้านสาธุ
นะครับก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่ที่นี่น้ำกินน้ำใจแบ่งปันคะแนนดีๆมาให้ไม่เขียว
จ้ะ
อืมนะครับ หมดเลยกับน้ำทรงนะครับ เดี๋ยวไม่เก๋น้องปอนก็จะให้ทีหนึ่งเนาะ อืม นะครับ เอามานี่ก็สิมา ก่อนอื่นก่อนใด ก่อนสิไปว่าเพิ่นเสียงหยังเฮาก็ทวนความฝันทีหนึ่งเพื่อความชัดแจ้ง
จ้ะ
ฝันว่าไงไม่เขียว
ฝันว่าไปกับหลานชายสองคน บัดนี้ตำรวจเลยมาจับ จับแล้วเขาเลยเอาไปเข้า คุกคลองเปรมคุกใหญ่อะ อั่น เขาก็เลยให้แยก แยกห้องขัง แต่ว่าก่อนเขาสิเอาเข้าหั้นเขาเลยให้ ไปจุดธูปไหว้ศาล ศาลอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ อยู่ใน อั่น คลองเปรมนั่นล่ะ บัดนี้ อั่น เขาก็เลยศาล บัดนี้ศาลใหญ่เลย เขาเลยให้ไปฟังคำ ตัดสิน เขาเลยว่า แม่นั่น อีกสองร้อยยี่สิบเก้ามื้อก็ได้ออก เขาเลยเอาแยกไปขังบัดนี้ พอไปขังแล้ว อั่น เขาเลยบอกว่าลูกอะ สิมีอิหยังสารภาพกับแม่บ่ที่ว่าได้ทำความผิด เพิ่นว่าจั่งซี้ อั่น มันเลยเขียน ผู้คุมเลยเอากระดาษกับปากกาไปให้ กระดาษกับปากกาไปให้ก็เลยเขียนเลขยี่ยี่ก็เลยเขียนแล้วเอาเด้ผู้คุม ผู้คุมเลยเอามาให้แม่เอานี่ลูกสารภาพแล้วว่าซั้น ก็เลยเปิดเบิ่งเลยเป็นเลขยี่สิบเก้าเมืองเกิ้งอยู่นั่นน่ะ
ซื้อง่ายแน่เนาะ
แม่น
สองตัว
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะ
อ่า นี่คือความฝัน
เอาบัดนี้ อันที่ไม่เขียวไปเสี่ยงให้เสี่ยงได้ครับเมื่อคืน
บัดนี้มื้อคืนเลยเอาเลขยี่สิบเก้าไปไว้ใต้หมอนคือ เอฟ ซี บอกนั่นล่ะ เขียนเอาไว้ใต้หมอนก็เลย นบมือเลยตั้งจิตอธิษฐานว่า อั่น คันมันสิเข้าสิอยู่แล้ว ก็ให้ลูกฝันได้ปลาคือเก่าเด้อว่าซั้น อั่น ขอเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้คืนมาแล้วสิได้ทำบุญกันได้หลายก็ อั่น ได้ทำบุญหลายแล้วว่าซั้น บัดนี้ให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เพราะว่าเลขใหญ่ว่างหั้นคือ อั่น พลาดไปแล้วว่าซั้น ก็เลยฝันว่าหมู่ที่ตายไปแล้วนั่นมาเอิ้น มาเอิ้นว่า อั่น อยากกินหมกฮวก พามานี่กูสิพาไปเอาฮวกว่าซั้น มันแฮ่งบ่แม่นปลาเดะบัดนี้ ก็เลยพาไปสอนเอาอยู่กกไข่หนุนเอาหมกฮวกไสสิมียามนี้ยามอั่นหน้าข้าวสิออกมานเลยว่าจั่งซี้ มาโลดสิพาไปเอาว่าซั้น ก็เลยพาไปเอา พาไปเอาแล้วบัดนี้ อั่น ก็เลยได้สอน สอนได้แล้วล่ะ แฮ่งบ่ทันได้ คือสอนใส่ในหวิงนี่ เจ้าของสอนถือเอาแล้วในหวิงบัดนี้ อั่น ก็เลยประมาณตีสามกว่ากว่าเกือบตีสี่ก็เลยพระเพิ่นเลย อั่น สวดอยู่วัดป่านะ สวดใส่ไมค์มันก็เวลาที่เรากำลังลุกนั่นนี่นี่พอดีเนาะ
อืม ฝัน
มันเลยรู้เมีย
อืม
รู้เมียก็เลยว่า ลุกขึ้นไป เอาน้ำมาหยาดก็เลยว่า อั่น บัวลอยเอ้ย มื้อนี้เลขที่ อั่น เราเสี่ยงไว้นั่น ให้มันเข้าให้ เอฟ ซี ได้เด้อ เดี๋ยวเราสิไปหาหมกฮวกมาใส่บาตรให้โตให้มันได้เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยฝันส่ำนี้ล่ะจ้ะ
อืมจำนี่เนาะ
อ่า
ครับ
นั่นล่ะ
เป็นคนฝันไม่เขียวเนาะได้ฝันนี่สอนหวกได้อยืนเมื่อย
แม่น สอนฮวกได้อยู่
ในวิ่งเหลียวเห็นแล้ว
เห็นแล้วฮวกได้หลายเติบเดะ หลายอยู่
อืมแต่ว่าพากันเลยสวดมนต์เลยตื่น
ฮวก แม่น <laughs> พระเขาเจ้าก็เลยทำวัตรเช้าหั้นแหม
นะครับ
ทำวัตรตีสี่ตี
อืม ถือว่าได้เด้เนาะ
ได้ นั่นล่ะได้แต่ว่า
ให้ตามให้ตามหลักเข้าไปเสี่ยงก็ถือว่าได้เด้เนี่ย
แต่ว่ามัน มันบ่แม่นปลา มันแม่นฮวก ก็เลยคิดว่ามันสิได้แค่สองตัวซั้นดอก
อืม ครับ เพราะว่ามันขึ้นนี่
เทิงผู้เทิงสองคนไปนำกันนะ
ครับซึ่งขึ้นนี่บอกมีเขียวก้อนที่บอกมีเขียวนี่บอกว่า ให้ได้ปลาให้ได้กบด้วย
ให้ได้ปลาจ้ะ หมอรวยว่าให้ได้ปลาได้กบเด้อว่าซั้น
เออ
นั่นล่ะ
แล้วได้หยังบัดได้
หัว ได้
เลย
ฮวก
หัว
ได้ฮวก
อันเดียวกันละ
ฮวกกับกบก่อนเดียว
มันสิเป็นกบหรือว่าจะเป็นหวกก่อนแล้ววะ
แต่ว่ามันมัน
นั่นแหละ
ตอนที่เป็นกบมันก็เป็นลูกเป็นฮวก
อืม
นั่นล่ะก็เลยก็เลย
เออนะ
ก็ถือว่าได้แล้วเนาะอืม
อืมเอานะครับมาเลยก็ ก็สรุปตัวเลขเนาะว่าตัวเลขที่ไม่เขียวให้มีอย่างแน่ นะครับก็สิมี เอฟ ซี ทักเข้ามาคือกันอยู่ เพราะว่าเลขไม่เขียวทุกครั้งจะเป็นปริศนาเนาะนะครับอย่างไม่เขียวบอกว่างวดก่อนเป็นสองหกเห็นบ่
จ้ะว่า
สองหกก็เรียกว่าปริศนานะไม่เขียวเลยตีว่าเป็นหกหก
จ้ะ
หรือจะเป็นสองหก
กับอัน
เลขเลยออกหกหกสอง
จ้ะก็เลยเว้ากับหมอรวยว่า
แม่นบ่ อืม
หมอรวยเอ้ยฟังดีๆเด้อสองหก
อืม
สองหกมันต้องมีหกสองโตเลยว่าจั่งซี้อือ
เออเออ มานี่มาเลยมาเล่งเห็นอีกแล้ว สองมีเบิ้ลอีกแล้วสองตรงโตเนี่ย
อืม มีเก่าๆติว่า
อืมวันนี้เลยมี เอฟ ซี ทักว่าคือบ่ลงเก่าๆให้นำแน่
อ๋อจ้ะ
มาเลยมาเออแม่นความเพิ่นตัวแล้วเนาะ บางที่มันอาจจะเป็นสอง
เออสองสองเก้าเนาะแม่น
อาจจะเป็นเก่าๆก็ได้นะครับ
แม่นแม่นสองสองเก้าสอง
แม่นอยู่เนาะ หา
ครับ
เออแม่น
หามันบังอีกแม่น
เพราะว่าเรียกไม่เขียวมักบังอีกหน่อยเด้
สองเก้าหามันเป็นเก้าเก้าติ
ครับก็เลยกันเก่าๆให้นำกับสองหกนำนะครับเป็นตัวกันแต่ว่าตัวเน้นเขาก็วงกลมให้แล้วเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะเออวงกลมให้เพิ่นแหน่
ตามนี้เด้อนะครับอาจจะว่ามีน้อยอาจจะว่าหลายตัวเพิ่มบ่แม่นเด้อนะครับมีมีเขียวทุกครั้งจะเสี่ยงจะมีเสี่ยงนิดๆเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ให้เฮาตีดีๆฮอดได้ฮอดสามตัวนะครับ
จ้ะ
นะครับมันก็กันไว้นะครับมี เอฟ ซี ทักมาอยู่หมอรวยลงคือมาลงเก่าๆให้น้ำแนวซั่น <laughs> หมอรวยคิดว่ามันก็แม่นอยู่ตัวลักษณะนี้
แต่ แต่ว่าเอาเลขยี่สิบเก้าหั้นล่ะเสี่ยงเมื่อคืนนี้เลขยี่สิบเก้าบ่ได้เสี่ยงสามตัวเสี่ยง
ครับผม จึงสองตัวพอ
สองตัว
สองสองเก้ามันก็เก้าสองตัวเนาะก็
ครับผมก็ตามนี้เด้อนะครับ
นั่นล่ะก็
ถือแล้วเนาะสอง
อืมเอาวงกลมให้พร้อมเด้อ
เลยคิดว่ามัน
เก้าเก้า
พี่น้อง เอาไปเขียวมักตัวใดบัดนี้ซื้อ
ซื้อแล้วบ่
แม่เขียวก็ โอ๊ยก็มัก นี่ล่ะมักกันตัวที่เจ้าของฝันได้นี่ล่ะสองสองเก้ากับ
มักกัน อันสอง
อืม
สองเก้านี่ล่ะ
อืมอาจจะ
สองหกเอาบ่ซื้อไป
อืม
สองหกบ่เอาบ่ได้ซื้อ
เออมันออกแล้วเนาะอืม
เออ ครับ
แม่น
แต่บ่เป็นหยังนะครับอย่าไปคิดจังซั่นเนาะ
จ้ะ จ้ะแล้วแต่
มันออกแล้วมันออก
ห้ามคิดจังซั่นเด็ดขาดเลขลาวนะครับ
แม่นแล้วแต่
เพราะว่ามันออกคือเก่า
ว่าอันละลาวเนี่ยอย่าไปคิดเด็ดขาดเรื่องนี้
มาออกแล้วว่าติ
เออ ในหลวงสองแปดจักงวดสามงวดสี่งวดพุ่น
เห็นว่าสองแปดสามงวดสองแปด
นะครับมันก็มีสิทธิ์ออกได้เบิดเนาะ
อืม จ้ะ
ห้ามคิดเด็ดขาดนะครับว่าออกแล้วบ่ออกอีกนะครับ
มันบ่แม่นว่าออกแล้วเด้มันออกอีกคือเก่า
จ้ะ หมู่ที่ฝันเห็นเพิ่นน่ะเพิ่นก็
อืม
ตายไปตั้ง บ่แม่นพอยี่สิบ
เออ
ยายน้อยติ
ปีไป
เออเดี๋ยวเราอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
โอ้ยเราตายแต่โดน
โทรโทรไปถาม เอื้อยเพ็งแล้วเดี๋ยวเพิ่น
ยายน้อย
ส่งมาให้แต่ว่าส่งไปบุ
อืม
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งจักคราวก่อน
นั่นยังเบิ่งเลยอ่ะ
ยายน้อยก็ตายแต่โดนแล้วเด้
โทรไปถามเพราะว่าไปเอื้อยเพ็งเป็นผู้ไปงานศพ
อืมแต่ว่า
ตั้งแต่ หลายปีแล้ว
แต่ว่าตามที่เคยสัมภาษณ์กันมาประจำ ให้มีแค่น้อยแล้วฝันว่าออกแล้วหรือมีคำว่าออกเนี่ยมักจะออกได้เลขที่เพิ่นได้มาเนี่ย
ยายน้อย
อืมเพราะว่า จำได้บางเพิ่นออกลูกเพิ่นว่ามีคือ เพิ่นว่าออกลูกเพิ่นก็ได้แม่นบ่ อืม
ตำบักหุ่งแต่แม่นบ่
<laughs> แต่พรุ่งเช้า
แม่คือตำแต่เช้าแท้เต็มถ้วยบักใหญ่
แล้วนี่ก็ว่าฝันไว้อย่างงี้กันถ้ามีเขาบอกออกออกรถนะครับมีเขียวหน่อยนะนะครับก็แต่ลองพิจารณาดีเนาะ
บ่มีตำ
อืม
อยู่
อ่ะ
มีเต็มถ้วย
ชวนได้ได้หน่อยเนาะ
จ้า
ก็บ่คิดว่าสิออกดอกแต่ว่าอันเฮาก็กันไว้พี่น้องอยู่ซี่ซื้อก็เลยถามให้ซื้อ
แม่น
นะครับแต่ให้สังเกต
แต่ว่า ให้เยอะอยากอยากให้อายุหลานนำอยู่เดะ
อืม
ยี่สิบเจ็ดน่ะเพราะว่าโตมันืเองก็ถูกจับคือกัน
อ ม เด้อโอ้ยี่สิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวผมตัวแดงคนนะ
จ้า ยี่สิบเจ็ดนั่นล่ะ
ยี่สิบเจ็ดอยู่ร้านถึงจับเพิ่นเนาะ
จ้าคันผู้ใดมักเลขสี่โตก็อยากให้เอาเจ็ดใส่หน้า
อืม
อ๋อเจ็ด
เด้อ
แม่นเจ็ดสองสองเก้า
ยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบปี
ยี่สิบเจ็ดปี
โอ้สองเจ็ดสองเก้าเออแม่นสองเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สองเก้าบ่
หลานเนาะ
ปี
จ้า
ไม่เขียวอยู่เท่าไหร่ก็เขาจะถามอยู่
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามเนาะ
จ้ามัน
แต่ว่ามันก็มาออกหาสอง
แม่น
เพราะว่าไม่เขียวนี่อันมันท่านเต็มดี
อีกสามเดือนนี่สิ
ท่านว่าเพราะว่าเราเกิดเดือนธันวานะครับ
เดือนธันวา จ้า
บางคนว่าเพิ่นไล่แล้วมันได้หาสามเลยล่ะไม่เขียวเกิดวันที่หนึ่งธันวาเด้อนะครับ
แม่น สามเข้าแล้วแต่ว่าสิเต็มเป๊ะเลยหนึ่งธันวา
คือคือต้องธันวาเนาะนะครับต้องเกิดวันที่หนึ่งธันวา
จ้า ก็คือ ก็คือห้าสามมันล่ะไป
อืมหาสามอยู่แต่ว่ากันเน้นคือเขาหาสองมันยังดิเพราะว่าหาสองหาสามแล้วไปอืมเนาะเพราะว่ายังไม่เป็นยังดอกเพราะว่า
<laughs> จ้าหมู่ตายไปแต่หลายปีคักแล้วล่ะจั่งใดจั่งมาเอิ้นว่าแม่นไปผุดไปเกิดไปอิหยังก็ประมาณยี่สิบ
หนึ่ง
อืม
เกิดพร้อมกันติกับยายลอย
แม่นเกิดพร้อมกันเลย พ.ศ. เดียวโอ๊ยกันแต่ว่า
แม่น ยายลอย
ตอนตายก็สิบสามสิบกว่ากว่านี่ล่ะ
อืม
ประมาณสามสิบห้านี่ล่ะกำลัง
มันตายสามสิบเองติ
อืม
ฟ้าตายแต่โดนทำไมเนาะ
อืม กำลังอั่น
กำลังสิมีเงินเนาะ
กำลังอั่นสิมีเงินมีทอง
ตาย
เจ้
แล้วก็
แล้วประมาณทำหาบ่
แม่นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็ที่ตกเลขห้าเบญจเพสนั่นล่ะ
เออสามห้าปีนะ
เรากำลังสิมีเงินจัง
แม่น
สามห้ากันตรงก็อยู่ไม่เขียวเนาะ
คิด คิดเดะนี่แม่น
ไม่เขียวหาสามเนาะ
จ้านั่นล่ะห้าสามห้าคักคักเลยล่ะคิดว่าเพราะว่า
อืม ย่ายก็
ยายลอย
บัวลอย
ย่ายลอยเนาะตายเนาะเอาละครับพี่น้องก็ชิว่าหลายตัว
ยายลอย
อืมให้บ่มักหลายตัวคือเล่นสองสองเก้า
แม่นอยู่ จ้ามาเล่น
สองเก้าแล้วก็สองหกเก้าเก้าเนาะ
เล่นตัวไปเสี่ยงตัวเดียวจ้าไปเสี่ยง
อืมอืม ให้พี่น้องคิดว่าอันซั่นเด้นะครับให้ให้ขึ้นเอ้ยมักสามหาสองเกียร์ก็ต้องค่อยซื้อมามักแกซื้อเนาะ
จ้า
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าหลายตัวซะนะครับ
ตายแต่โดนแล้วเนาะ
เอา เอาแต่ตัวเราเสี่ยงได้ก็ได้
อืม อืมนะครับ อันนี้เขาตกลงตามหน้าที่เนาะ
จ้า
คือความเราพร้อมเนาะนะครับ อืม
นี่คือเว้าเว้าสู่กันฟังว่าผู้เพิ่นตายหมู่ที่เพิ่นมาชวนน่ะ
แม่น
ชวนไปสอนฮวก
ครับแม่ร้อย
ชวนไปเอาฮึเพิ่นเพิ่นสิพัวพันว่ามาให้
อืม
มาเน้นเรานะเน้นว่าเลขตัวเสี่ยงนี่มันมันได้แล้วล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับ ครับผมเอาก็สรุปเป็นว่าเนาะไม่เขียวให้สองสองเก้ามาสองเก้านะครับที่ว่าติดคุกเนาะมือสิออกแม่นบ่เขาว่า
แม่นเขาว่ามื้อสิออก
มือสิออกคือ
มื้อสิออกคือสอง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 เก้าวันที่ยี่สิบเก้าแม่นบ่
บ่แม่นสองสองเก้า
สองสองร้อยยี่สิบเก้ามื้อก็
เออ
จั่งสิได้ออก
ออกเขาว่าจั่งซี้ก็ออกเขาว่าจั่งซี้
เออ ก็ออกเนาะสองร้อยยี่สิบมือ
แม่น
ก็ออกนะมันก็
สองร้อยยี่สิบเก้ามือก็ออก
อืม
หลานก็มาเขียนสองเก้าให้อีกนะครับ
แม่นเขาให้หลานรับสารภาพว่าพาแม่ไป
อืม
เฮ็ดอิหยังคือถูกจับ
ครับ
ผู้คุมหั้นล่ะผู้คุมเลยเอากระดาษเด่ให้พอเขียนแล้วเขาเลยเอาคืนมาเลยมาเด่ให้แม่
ครับ ครับ
เลยมาเปิดเบิ่งก็เลยเป็นเลขยี่สิบเก้าคือกัน
ครับตัวกันคือเก้าเก้าก็สองหกด้วยนะครับส่วนอายุหลานที่ถูกจับเพื่อนคือยี่สิบเจ็ดปี
จ้ะ
ส่วนยายร้อยที่พาไปสอนหวกนะครับที่เอาไปเสี่ยงเนี่ยได้ไปสอนหวกเนี่ยได้อยู่นะครับได้หลายอยู่นะครับ
ได้หลายอยู่
ผู้พาไปเนี่ยสามสิบห้าปีตอนตายเนาะ
ขอนหญิงพู้นล่ะ
อืมมาตรงกับแม่เขียวอายุห้าสิบสามปีเออทั้งที่เตรียมทันว่าเด้อนะครับเดี๋ยวนี้ยังหาสองอยู่นะครับเอาก็ตามนี่พี่น้องนะครับวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับให้ว่ามักหน่อยโตขึ้นเหรียญเลขสองสองเก้ากับสองเก้า
จ้ะ
กันสองหกกับเก้าเก้าสำนีเด้อนะครับให้โชคให้มันต้องมีเขียวเนาะ
คันเข้ามื้อแลงนี้ก็ได้กินแท้ล่ะหมกฮวกแต่ว่าคันบ่เข้าก็สิได้ไปใส่บาตรให้คือเก่าแต่ว่าขอให้เข้าสาธุ
อ่า นะก็เข้าซะเนาะนะครับไม่เขียวกับเสียงถือว่าเสียงเสียงโดยฝันดีอยู่มีแนวใดเนาะ
จ้ะ เข้าให้ จ้ะ เข้าให้เอฟ
ไปกินหมกฮวก
ซี ได้ให้ เอฟ ซี
อืม
โชคๆหมานๆได้เงินแสนเงินล้านแหน่เถิด
อ่าสำหรับขอบคุณไม่เขียวหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางพี่หน่อยสิ
จ้ะ
ครับตามไปแล้วครับสำหรับเลขเสียงเนาะ
จ้ะเลขเสี่ยง
โชคๆมันๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ